อย่างที่บอกครับถ้าอยู่ฝั่งเราตามจับได้ก็น่าจะดีแต่ข้ามไปแล้วนี่ยาก
ครับ
ทีนี้ครับข้อมูลล่าสุดที่ทางทีมข่าว PPTV ได้รับมานะครับทราบว่าเอ็มกองเรือคนนี้ออกนอกประเทศไทยไปแล้วนะครับโดยไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะก่อเหตุประมาณ 6 โมงเย็น หลังจากนั้นไล่เรียงไทม์ไลน์นิดหนึ่งฮะเจ้าตัวขี่มอเตอร์ไซค์หนี หนีเสร็จเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดทิ้งเอาไว้ข้างๆทางมอเตอร์เวย์โซนลาดกระบังโซนนั้น หลังจากนั้นครับมีกระบะสีบรอนซ์เงิน ขับมารับ กระบะสีบรอนซ์เงินนี้ คนขับใส่เสื้อสีเหลืองแต่ไม่รู้เป็นใครฮะก็ขับพาเขาหนีไป นะจากเส้นมอเตอร์เวย์ออกทางฉะเชิงเทราตรงนั้น หลังจากนั้นมาที่สระแก้ว ตรงนี้เนี่ยแหละฮะแล้วหลังจากนั้นก็ข้ามแดนไป แหล่งข่าวของเราที่เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สระแก้วเล่าให้ฟังครับ ว่าหลังจากเขานะ นั่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปเนี่ย ก็มีรถกระบะมารับนะครับออกไปทางฉะเชิงเทราเข้าถนน304แยกพนมสารคาม เส้นเดียวกับที่ทนายตั้มโดนจับได้จำได้ไหม ก่อนที่เจ้าตัวบอกจะไปทำบุญน่ะจะไปไหว้พระ
เส้นยอดนิยม
เส้นนี้เส้นออกทางตะวันออกเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะบอกว่าไปทางแยกพนมสารคามจากนั้นอยู่ที่คลองหาดสระแก้ว คาดว่าจุดนี้เอ็มกองเรือพักซ่อนตัวรอเวลา นะรอให้คนพาข้ามแดน จากนั้นตำรวจครับไปจับสัญญาณโทรศัพท์ของเอ็มกองเรือได้ครั้งสุดท้าย ตีหนึ่งวันนี้ก็คือเมื่อคืนฮะ ข้ามวันมาวันนี้ ไปตรวจสัญญาณโทรศัพท์ได้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศ แหล่งข่าวที่เป็นทหารพราน บอกว่าได้รับการประสานจากตำรวจ ว่าให้เข้มงวดลาดตระเวนบริเวณชายแดนเนื่องจากมีผู้ต้องหาหลบหนีโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติต่างๆที่คนในพื้นที่เรียกว่าช่องหมาลอด แต่จากการลาดตระเวนก็ไม่พบความผิดปกติหรือพบเบาะแสของเอ็มกองเรือแต่อย่างใดครับ อันนี้ตามแหล่งข่าวที่ได้รับมาและตอนนี้ก็เริ่มมีการเผยแพร่ภาพกล้องวงจรปิดแล้วนะครับภาพรถกระบะคันนั้นนี่คันนี้ นี่คนขับใส่เสื้อสีเหลืองเห็นชัดเจนครับ นี่เป็นภาพที่เพจบิ๊กเกรียนเอามานำเสนอ และมีข้อความแนบว่าชุดสืบสภ.คลองหาด รับแจ้งจากตำรวจนครบาลชุดไล่ล่าปรากฏภาพเอ็มกองเรืออันนี้ภาพตอนเที่ยงคืน 40 พบว่านะมีรถปิกอัพมารับตัวหลังจากนั้นก็ข้ามแดนไป เห็นว่าตอนนี้มีการประสานนะครับว่าจะตามเขามาได้หรือไม่เพราะว่า ตอนประสานเมื่อคืนนี้เนี่ยที่ให้ไปตรวจจุดผ่านแดนต่างๆมันไม่เจอ ก็คาดว่าตอนนี้น่าจะข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว
ไปอย่างรวดเร็วนะเมื่อคืนนี้
ครับ